Volle sella mask สาวกที่ชอบการบำรุงผิวด้วยมาร์กหน้าต้องจัดด่วนค่ะ อายุเข้าเลขสี่แล้ว การให้ความสำคัญกับผิวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เขาเป็นมาร์กตัวใหม่นะคะ ที่จอยได้ทดลองใช้แล้ว love มากๆค่ะ มาร์กแผ่นบาง แนบสนิทไปกับผิว เทียบเท่าการบำรุงผิวได้ถึง เจ็ด วันเลยนะคะ และเซรั่มในมาร์กก็ให้มาเยอะมากๆค่ะ เราก็แค่มาร์กทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ไม่ต้องล้างออก มาร์กตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผิวจากแสงแดดนะคะ และมลภาวะ พร้อมยกกระชับใบหน้าและรูขุมขน ให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นลดความหย่อนคล้อย คืนความสดใสให้ผิวด้วยนะคะ มาร์กเสร็จเนี่ย เนื้อมาร์กของเขาอะยังมีความชุ่มชื่นอยู่เลยนะคะ จอยก็จะนำมาบำรุงแขนบำรุงผิวต่อได้เลย คุ้มมากๆค่ะ ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวสะอาดสดใสมากเลยนะคะ อยากจะแนะนำเลยค่ะ ตอนนี้หน้าสดก็ประมาณนี้เลยนะคะ อายุ สี่สิบ รักผิวต้องบำรุงผิวด้วย Volle sella mask ตัวนี้เลยนะคะ จอยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ